นี้พวกเราแก๊งโจรสลัดผมบางกาดึกจะมาทำการขโมยไข่ของเจ้าแพะนรกจาก เก้าสิบเก้า คืน Night in the Forest เราไม่ได้ขโมยแค่ไข่แพะเท่านั้น เราจะขโมยไข่นก ไข่กวาง ไข่ตัวอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในนั้น เราจะขโมยให้หมดเลย มาดูกันว่าเราจะขโมยได้กี่ใบยูฮู
เฮ้อเฮ้อเฮ้อเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังข้างหลังมันเต้นใหญ่เลย
โอ้โห
โอ้โห
โว้โว้
มันแดนไม่หยุด
มันเกิน มันเกิน
เต็มที่
ปกติอยู่ใน เก้าสิบเก้า วันเนี่ยเขาเนี่ยไม่เต้นแบบนี้นะเขาจะขวิดอย่างเดียวแต่วันนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะมีความสุขอาจจะได้ลูกชายคนโตก็ได้นะ
อืม
เฮ้ย
ลูกชายแพะ
ใครเป็นแม่นี่
แพะมันออกลูกเป็นไข่เหรอ
เอ้าไม่รู้ดิก็เพราะว่าเขาหวงไข่ไงล่ะพวกเรามีหน้าที่ที่จะต้องไปขโมยไข่ทำให้เขาโกรธมากที่สุดถ้าพร้อมแล้วมาเล
แพะออกลูกเป็นไข่ อ๋อ อุ้ย
ยไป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 ู
ยาฮ
และนี่คือสภาพของพวกเราเวลาตอนเข้าไปในบ้านโอ้โห
วิ่งไล่วิ่งไล่อย่างนี้เลยเหรอ
ฉันเห็นสภาพของฉันเลยว่าฉันจะต้องหนีกวางแบบไหนกันเชียวมาเด้นะกลับมาเด้แกขโมยอะไรนะนะเฮ้ยแค่คิดก็มันแล้ว <laughs> นี่คือเกมแนวคุณยายขโมยคุกกี้นะคะแปลว่ามันแน่นอนนี่คือจดหมายจากน้องไดโนคิดระวังกวางด้วยเพราะว่ากวางมันหวงไข่มากเราต้องหาที่ซ่อนถ้าเกิดว่ากวางตื่นอะนะและที่สำคัญคือต้องเก็บไข่ทั้งหมดจากไอ้กวางนี้เพื่อเอามาทำอาหารเช้า
มันมาแล
เฮ้ยมันตื่นแล้วตื่นแล้ว
้ ว
อ๋อ
ฮะ
ซ่อน
เฮ้ยแล้วแล้วทำไมมันตื่นแล้วอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รอรอรอ รอมันตื่น
เฮ้ยเฮ้ยใจออกเอาโอ้โหนายไม่ยอมรีบออก
ไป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 
<chuckles>
เฮ้ยดูขึ้นเขาก็
ทำไมแป๊บนะ
เปิดตู้ก่อนเลยแจ้ง
ทำไมกวางมันเร็วจังอะ
ทำไมทำไมพวกนายไม่จุกรูหวัดดี
ไม่เอาไม่เอาอยู่เงี้ยแหละอยู่ด้วยอยู่ด้วย
ก่อนเลย
อยู่ด้วย
อยู่ด้วยอยู่ด้วย
อย่าเบียดกันดิ
ถามจริง
มันที่มันอยู่ด้วยกัน
ถามจริงทำไมมันโหดจังอะ
อย่าเปิด
กวางมันวิ่งเร็วขึ้นเพื่อน
อย่
โอ้ยเพราะว่า
มันมัน
า
นี้เราเป็นบ้านสุดยากอะสินะโหมด hard ไง
ใช่
มันบ้านเขาไงเขาเชี่ยวชาญพื้นที่
ใช่
อุ้ยเรา
ไงไม่เหมือนใน
เก้าเก้าใบ
ต้องเก็บไข่ถึงเก้าสิบเก้าอันเลยนะเพื่อนมันจะยาก
ป่า
เยอะจัด
เกินไปหรือเปล่า
เพิ่งเก็บ
ดูในตู้ดิ
เราได้
นอนยัง
ดูในตู้
มาแล้วห้า
มันนอนยัง
<chuckles>
ฟอง
เพิ่งเก็บมาแค่ห้าฟองเองอะ
ยังยังโอ้โห
ยูไลอู้
มันไม่รู้จักการนอนเลยไงกวางตัวนี้เฮ้ยเข้าไปในบ้านมันเข้าไปในห้องมาดีกว่าเฮ้ย
มันไปแล้วเพื่อน มันไปแล้ว
มันนอนแล้วมันนอนแล้วมันนอน
ในห้องมันมีตัวหนึ่ง
มันนอนมันนอนมันนอน
อะไรกันเนี่ยมันมีสองตัวอย่างนั้นหรือ
มันย้ายมัน มันย้ายที่นอนมันย้ายที่นอน
ไม่ไม่มันนั่นแหละ มันย้ายที่นอน
อ๋อมันแบบว่าวาร์ปขึ้นมานอนได้เพราะมันเป็นกวางผีไง
อ่า
ใช่ไง
เก็บแล้วเก็บแล้วรู้สึกว่าไข่เดี๋ยวมันจะมีไข่สีทองด้วยนะเพื่อนซึ่งไข่สีทองเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถเอาไปขายเข้าตลาดได้ราคาแพงเอ้ย
ครับ เฮ้ยมันตื่นแล้วมันตื่นแล้วเหรอ
ตื่นเร็วอ่ะ
พี่โม่
เข้าไปในตู้แล้วเข้าไปในตู้
ผมอยู่ในตู้แล้วผมอยู่ในตู้แล้วแอบแอบแล้วแอบแล้ว
ว้าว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 เหมือนมันจะเปิดตู้ฉันเมื่อกี้เหมือนมันจะเปิดตู้ฉันเมื่อกี้
มันเปิดตู้ไหนเหรอ
จริงโอ้โฮ ต่อหน้าต่อตามันเลยอะ
ไม่ไม่ไม่เอาแล้วนะใครใครเปิดตู้ฉันแง้มหนึ่งเนี่ยใครนั่นใคร
โอ้โห
อายยา
ใคร
ไม่ใช่ฉัน
เฮ้ยมีไข่ทองเฮ้ยไข่ทองเก็บเลย
ว่าครับ เฮ้ยไข่ทองไข่ทอง
อึ๊บแอบก่อน
เดี๋ยวนะฉันซื้อลูกบอลดิสโก้มาพวกนายคิดว่ามันใช้ได้ผลไหมอะ
ทำให้กวางเต้นเหรอ
ได้สิ
เฮ้ยเอากวางดิสลูกบอลดิสโก้มันต้องวาง แล้วให้มันเป็นกับดักนี่หว่าแล้วโอ้โห
โอ้โหนายเสีย
ให้ตายเถอะ
เอาเหรอ
ฟรีเลย
มันหายฟรีเลยมีใครเตรียมลูกบอลดิสโก้มาเพิ่มไหม
ใช่ฉันก็หายฟรี
มามามาเก็บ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 
เฮ้ยอีกสองวิ
ได้สามสิบแปดอันแล้วเพื่อนได้สามสิบแปดอันแล้วอีกไม่นานกวางน่าจะง่วงนอนแล้วอ่ะนั่น
เอ้ย
นอนแล้วนอนแล้ว
นั่นกลับมานอนแล้ว
โอเคโอเค
เก็บของ เก็บของเก็บของ
เชื่อไหมว่าฉันรู้สึกว่ากวางตัวนี้เป็นกวางที่นอนได้ไม่จริงใจมากนอนตาเหลือกถลน
นอนตาค้างอะ
นอนนอนตาไม่หลับ
ใช่
จริง
อุ้ย
มันมันเฝ้าของอะมันหวงของ
ลาก่อนนะ เข้าตู้แล้ว
เขาเรียกว่าตายตาไม่หลับเฮ้ยมาดูตรงนี้ในห้องน้ำในห้องน้ำ
ไปดูมันตื่นแล้ว
อะไรอะ
อุ้ยมันตื่น
ว้าย
<chuckles>
พี่ก็ตื่นเร็วเกินพี่ก็ตื่นเร็วเกิน
ใครจะอยู่ก็อยู่
โถ่ ฉันตายคาอะไรรู้ไหม
หาส้วม
คาส้วม
หาส้วมมาสิ
อืม
เฮ้เฮ้เฮ้เฮ
พี่ไม้้
อ้ว
อุ้ยโดนแล้วหนึ่งคน
โอ้คานช้ามากเลยอะ
ตอนนี้เราเก็บไข่ได้ประมาณแปดสิบหกฟองแล้วเอาล่ะฉันมีลูกบอลดิสโก้อยู่เดี๋ยวเราจะล่อมันมาดีไหม
ให้มันนอนก่อนปะ
เราจะล่อมันมา
ดีนะ
ล่อมันเหรอเดี๋ยวผมล่อให้
นี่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 เราจะล่อมันมาเราจะล่อมันมา
เอาควันไหม
เฮ้ยมัน
มันจะเข้ามายังมันจะเข้าบ้านยังมันจะเข้าบ้านยัง
สวัสดีครับพี่
พี่กิดดูต้นทางที
เอ้าอันนี้มันห้องน้ำ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อยู่ชั้นล่างอยู่ชั้นล่าง
นี่ไม่เหมือนมันจะเข้าบ้านยังมันจะเข้าบ้านมันจะเข้าบ้าน
มาแล้วกำลังมากำลังมาหน้าบ้านแล้ว
อยู่นี่มันเดินผ่านหน้าต่าง
หน้าบ้านหน้าบ้านแล้วหน้าบ้านแล้วหน้า
มาหน้าบ้านแล้ว
มามาสามสองหนึ่งปั๊บเอาไปไป
บ้านหน้าบ้านแล้ว
โถ่
อ้าว
ย เฮ้ยเฮ้ยมัน
อ้าวหมดหมด อ้าว
โอ้ยเกือบ
โอ้โห
เออ
โอ้ยกวางนี่ผิดแผนอีกแล้ว
นาย โอ้โหผิดแผนจริงๆ แล้วมานอนอยู่นี่ทำไงอะ
โถ่ ย เก็บไข่ก่อนเก็บไข่ก่อน
ยังไม่เก็บ
แปดสิบแปด
นอนอยู่ข้างบนน่ะนอนอยู่ข้างบน
แปดสิบเก้าเดี๋ยวรออีกรอบนึงเดี๋ยวรออีกรอบนึงแผนของเราเราต้องทำให้มันเต้นให้ได้
โอเค
อุ้ยไอ้จอระวังไอ้จอระวัง
พี่มันอยู่กับแจง
อะไรอะอะไรอะ
แล้วทำไมมัน
มันมันอะไรมันตึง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 
รัวๆกันน่ะ
บักอะไรมันติดอะไรอะมันติดอะไร
ตึงตึงตึง
ตะแนวตะแนวอะไรนะ
แจงอยู่ในอ่างน้ำแล้วมันจับแจงไม่โดน พี่ปาใส่มัน
เอาดิไปกินเลยไอ้ กวางเอา
<chuckles>
เอา
เฮ้ยมันเต้นแล้วมันเต้นแล้ว
ไอ้ยมันเต้นจริงมันเต้นจริง
เฮ้ย
มันเกินมันเกินวู้
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โห
ฮู้
โอ้
โอ้โห
วู้
กังนัม
แดนแดนให้
ฮู
สไตล์กังนัมสไตล์อะไรของแกน่ะฮะ
ญ่
โอ้ยมันเต้นเต้นนาน
เฮ้ยเต้นนานด้วยเต้นนานด้วย
เอาเต้นจนไปนอนเลยโอเค
เราเริ่มหิวตายแล้วเนี่ยโอ๊ะ
เอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี
เราต้องรีบเก็บไข่
ไข่อยู่ไหนอะเฮ้ยกวางเกิดกวางเกิดกวางเกิด
เก้าเก้าสามแล้วเก้า
โอ้ได้ฟองเดียวเอง
โอ้ my god
เก้าหก เก้าหก เก้าหก
เก้าหกแล้วก็ มันจะเดินมาห้องฉันมันจะเดินห้องฉันดูปิดปิดปิด
อีกสามใบเท่านั้นเอง
ข้างล่างข้างล่างมันเดินลงไปข้างล่างแล้วนะมันเดินลงไปข้างล่างแล้ว กวางกวางกวาง ป๊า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 โอ๊ยอะไรอีกวะ
<chuckles>
มันเต้นอยู่
นี่แน่พวกนายเก็บเลยฉันฉันให้มันเต้นแล้วฉันให้มันเต้นแล้วเร็ว
โอเค
โอเค
เร็วเร็วเร็ว
โอเคหาแป๊บ
โอเคเรากำลัง
เร็ว
หาแป๊บ
ไป
โอ้โห
เก้าเจ็ด
เต้นใหญ่เลยเต้นใหญ่เลย
เก้าเจ็ดแล้วเก้าแปดเก้าเก้า พี่โมโอ้โหเดินเดินผ่านกวางแบบนี้เลยเหรอพี่โมมันเดินไปเร็ว
ก็ อุ้ย อีกสองฟอง
กวางมันไปหลังบ้าน
ผมคิดว่าข้างบนผมคิดว่าข้างบน
แต่มันอยู่ข้างบนนะเด็อ๋อลงมาแล้วลงมาแล้ว
หมายถึงไข่น่าอยู่ข้างบน
กำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไป
เฮ้ย
อยู่นอกบ้าน อยู่นอกบ้าน
พวกนายหาไข่กันไม่เจอเลยเหรอ
แป๊บนึง
ไม่
มีไหมมีไหมอีกสองฟองเอง ทางฝั่งของพี่
จะหิวตาย
อยู่
โมกับจุ๊บแจนะฮะไม่เจอไข่เลยนะ
แล้ว
จะตายเหมือนกัน
ตัวฉันตุยแล้ว เหลืออีกนิดเดียวเหลืออีกนิดเดียว
เอ้ยอีกใบหนึ่งเจอแล้วก็แปด
โอ้ย
ใคร
อีกใบเดียว
ในห้องน้ำมีป่ะในห้องน้ำอ่ะ
นี่เดินทั่วแล้วนะ
มันย้ายที่
เฮ้ย
โอ้
มันย้ายที่
มันเกิดมันเกิดมันเกิด
ตื่นแล้วอุ้ย
ว้าย
ไอ้มีไม้มีข้างหลังข้างหลังข้างหลังมีไม้ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เอ้ย
โอเ
เย้
เฮ้ย
ค
วู้
เกือบหิวตุย
เยี่ยม
เอาละนี่คือแมนชั่นที่แพงที่สุดในย่านนี้ได้ข่าวว่าเป็นบ้านของเจ้านกด้วยนะไอ้นกฮูก
โอ้โห
โอ้
เนี่ยมันมีไข่เยอะแต่ว่าบ้านนี้อาจจะแบบว่าเราอาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่ามันมีทั้งหมดสามชั้นด้วยกัน
อ่าอุ้ย
โอเค
มันเป็นหมูเหรอ
มันอยู่ข้างล่าง
ฮะ
หมูสามชั้นไง
สามชั้น
ทำไมอะ
มีสามชั้น
โอ้ หมู
ทำไม
มีสามชั้นไง
สะ
หมูสาม
คือหมู
หมูสามชั้นโอ๊ยอะไรอะพี่โม
ชั้นไง
ทำไมเก็บช้าจังอ่ะ
<chuckles>
อุ้ยมุกแบบนี้มันไม่น่าเล่นนะเฮ้ย
เป็นอะไร ตื่น
นี่มันมีห้องที่เป็นกวางสัญลักษณ์คือกวาง
เอ้ยนกนกนกตื่นแล้ว
น้องกันไหน
อ้าย
อยู่ข้างล่าง
ฉันวางกับดักแล้วฉันวางกับดักแล้ว รอมันมารอมันมา โดนดีบไหมโดนดีบไหม
อยู่ไหน
เฮ้ยโดนดีบ
โดนโดน
มันโดนดี
โดนดีบแบบอ่า
เฮ้ยมันมันล้มไป
มันโดนดี
โดนดีบสันข้างเก็บเลยเก็บเลย
โอ้ยเอาปาระเบิดด้วยเออระเบิดเต้นให้มันเต้นด้วยเอา
เอ้าอุ้ย
โอ้โหหนีไปเต้นไปเหรอ
ไม่โดนไม่โดน
ฉันรีบไปก่อนฉันไปข้างนอกละปิดประตูด้วย
อุ้ยอุ้ย
ตอนนี้มันโดนหนีบแบบว่าตะแคงข้างเลยอะ
นานเหมือนกันนะ
เฮ้ย
เราเราควรทำไงต่อ
เรา
โอ้โหนาย
จุกรูนี้จุกรูนี้
โอ้โหหนีบหนีบตายเหรอนายนี่หนีบหนีบตายเลยนะ
โอ้หนีบเป็นวันเลยเหรอ
หนีบหนีบแบบไม่เดินเลยอะ ตะคริวกิน
เฮ้ย
เออ
แน่นอนอะ เอ้ยข้างนอกข้างนอกข้างนอกมีไข่ข้างนอกมีไข่ ไปครับไปครับไปครับ
มันล้มอีกแล้ว
อุ้ยหนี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 เฮ้ยมันตื่นแล้วมันตื่นแล้วอุ้ยโหดีแล้วผมหนีทันน่ะ
โชะ เฮ้ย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  อุ้ยดีนะมันมันเข้ารูนี้ไม่ได้อะ
ฮ่าฮ่า
พวกแกอยู่ไหนเอาไข่ฉันไปทำไมเอาไข่ฉันไปทำไม
เอ้ยอุ้ยอุ้ยมันอยู่ในห้องมันอยู่ในห้องมันอยู่ใน
เอาไปกิน
โอ้
ห้อง
ไม่อยู่กับฉันเมื่อกี้
ตีนะไข่
<chuckles>
ไข่จะครบแล้วไข่จะครบแล้ว
ตัวของฉันอยู่ในระหว่างความเป็นและความตายข้างในคือความตายข้างนอกคือความเป็นหายใจก่อน
ฮือฮ่าฮือฮ่า
ทุกคนขาดไข่สองฟองสองฟองอยู่สระว่ายน้ำชั้นสอง
โอเคโอเค
ไข่สอง
เฮ้ยฉันขึ้น
ขึ้นไปเลย
ฟองวางอยู่บนโต๊ะ
ไปข้างบนก่อนฉันขึ้นไปข้างบนก่อน โจ๊ะโจ๊ะ โอเคมันไปแล้ว
เอาไข่หายไข่หาย
ขึ้นไปดูข้างบนเอ้า
เอาไข่ไข่ไข่ยายยายที่มัน
หายเลยเหรอ
เออ
ยายที่
หายเลยมันย้าย
ย้ายที่เลย
สระว่ายน้ำชั้นสอง
อะ
อันหนึ่ง
เฮ้ยฉันยังไม่ได้เก็บไข่สักฟองเลยมันอยู่ไหนเนี่ย
เหลือ
สล็อต
ดูก่อน
ฟองครบแล้วนะ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง ใครอยู่
ในนี้ไม่มี
เหลือฟองครบแล้วนะ
ข้างล่าง
ด้านบนล่ะด้านบน ตอนนี้ฉันอยู่ด้านบนอ่ะไม่มีเวลาแล้วเหลือแค่สิบกว่าวิมันก็น่าจะเกิดขึ้นแล้วอ่ะ
เร็ว
ไม่มี
มันอยู่ข้างล่าง ใครอะ
ฉันลงมาแล้วฉันลงมาแล้ว อ๊บ ไหนไหนไหนจุ๊บแจงไหนมันอยู่ตรงไหน
นี่นี่ห้อง ลงมาดิพี่
ล่างสุดเลยเหรอล่างสุดเลยเหรอ
โอ้ยมันมาแล้วมาแล้ว
นี่
มันมาแล้ว
เออนี่นี่นี่ไข่อยู่นี่ไข่อยู่นี่อ๋อ
เก็บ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 
เก็บเลย
ว้าย
โอ้ยมันไล่จับผม
ไอ้จุ๊บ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 ช่วยด้วยไอ้
เออ
อยู่ตรงนี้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 
จุ๊บไอ้จุ๊บ ฮึบฮึบฮึบนอนตะแคง
พี่เราย่องไปเก็บไข่ได้เราย่องไปเก็บไข่ได้
โอเคเดี๋ยวพี่ย่องไปแต่ตอนนี้มันมันมันอยู่ข้างนอกอะมันจะมาในห้องน้ำไหมเนี่ย
มันจะไปห้องเดิม
มันมานะแต่ตรงแจงอะปลอดภัย
อยู่ไหนจ้าพวกคุณเธอว้ายโอ้โห มันจับฉันในห้องน้ำ
ฉันบอกแล้วว่าให้ขึ้นมาข้างบน
เฮ้
ไม่รอด
เธอล่อมันไว้ก่อนนะจุ๊บแจงเธอล่อมันไว้ก่อน
แจงรออยู่ ไปเก็บเลยแจงรออยู่
ในระหว่างที่มันกำลังไล่จับจุ๊บแจงอยู่นั้นเรารีบไปหาไข่กัน
อ่ะ
ไข่อยู่แถวๆนี้ไข่อยู่เฮ้ยนี่เจอแล้วเจอแล้ว
เก็บ
หยิบเลยหยิบเลยหยิบเลย
โอเคได้แล้วได้แล้ว
เลย
หยิบเลย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ย
ว้า
อา
วผ่านฉลุย
เย่
ร้อยสิบใบ
และบ้านหลังสุดท้ายไข่ที่เยอะที่สุดนี่คือไข่ของเจ้าแพะแพะตัวใหม่ที่อัปเดตมาใน เก้าสิบเก้า วันฉันเตรียมนี่มาด้วยเปลือกกล้วยสำหรับมันฮ่าฮ่า
โอ้
เฮ้อ
ลูกมันดกเนาะ
แค่
สำหรับมันหรือ
แค่เปลือกกล้วยอย่างนั้นเหรอ
ลูกมันดกเกิน
นายเอาอะไรมาพี่โม
สล็อต สล็อต
ระเบิดควัน
อุ้ย
นาย นายลองมาอยู่กับฉันไหม
นี่
ระเบิด
ฉันว่ามัน
เฮ้ยดี
ควัน
มันตีไม่
ดีดีดี
เหมือนกัน
ถึง
ดียอดเยี่ยมเฮ้ยมันเกิดแล้ว
นายรอดูเลยนายรอดูผลงานระเบิดควัน
เอาเลยเอาเลยฉันเปิดประตูรอเลยเอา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 
เอามา
วางกล้วยก่อนด้วยเอาปรัช เฮ้ยฉันรอดูพี่โมพี่ไม้พี่ไม้เข้ามาพี่ไม้เข้ามา
มันขึ้นไปชั้นบนน่ะ
ก็เดี๋ยวแล้วมันก็ลงมาใจเย็นดิ
เดี๋ยวมันก็ลงมา
ฉันอยู่ตรงนี้ดีกว่าฉันว่าตรงนี้ปลอดภัยฮึบ
เพราะเราต้องใจร่มๆถ้าเราอยากจะกำจัดมันเนี่ยเราจำเป็นจะต้องตะโกน
ฮึบ
เดี๋ยวนะ
เสียงดัง
ใครใครใช้ก่อนใครใช้ก่อน
โม่ไง
เฮ้ยทำไมทำไมมันเหมือนมันมันจุกอยู่ตรงเนี้ยเฮ้ย
โอเคผมใช้ก่อนนะ
มันรู้ว่าคนอยู่ตรงนั้นอ่ะ
มันตกมันตกลงมาจากชั้นสองเมื่อกี้มันตกลงมาจากชั้นสอง
อุ้ยอุ้ยอ้าว
ว้าย
เอาพี่โบพี่โบตายเลยพี่โบตายเลยโอ้
มาไงอ่ะ
เฮ้ยมันมัน
สวยแล้ว
ปล่อยแต่ปล่อยระเบิดควันแล้วนะ
สวยแล้ว สวยแล้วปิดก่อน
มันร้อนเหรอมันเลย
ฉันไม่เห็นว่ามันมีควันเลยนะเมื่อกี้
มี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 
มีมันจะไม่เห็นเราเห็นไหม
เฮ้ยเฮ้ยมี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 
มันจะไม่เห็นเราฉันยืนนิ่งๆสบาย
เออยืนอยู่ในควัน
เฮ้ยเอาเอา
อุ๊ย
ๆทำไมต้องอยู่ในควันสิ
ยืนอยู่ในควันไม่เป็นไรแต่นอกควันนิดหน่อยเป็น
ถูก
อ่า
ให้ตายเธอตายเพราะระเบิดควันอู้
ฉันยืนชิลในควัน
นั่นควันหมดแล้วพี่ไหม
ไปดีกว่า
อ้าว
เดี๋ยวนะ ทำไมมันกลางวันนานจังอะ
นั่นเดะอีกตั้งนาทีนึงเนี่ย
นานมาก ผมตื่นนานมากมันตื่นนานมาก
อุ้ยก็แพะเนี่ยแพะมันไม่กลัวแสงอยู่แล้วไงดูดิมันโอ้โหเดินแบบ เขาเรียกว่าเดินเชยชม
หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
มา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 มันกำลังจะขึ้นมาแล้วจุ๊บแจง
มันจะขึ้นมาไหม?
อุ้ยเอาชาโมอยู่นี่เอา
หาทางมุดไปดีกว่า
ด้วยอยู่ด้วย
ฉันว่าตรงนี้ปลอดภัย สล็อต นายไปอยู่กับฉันเปล่า?
ต้องไปห้องอื่นแล้วอะ นี่ห้องอะไรเนี่ยเฮ้ยแมนชั่นนี้มีห้องใต้หลังคาใหญ่มาก เก็บเลยครับเก็บเลยสิบหกฟองสิบเจ็ดฟอง
เฮ้ยมีไข่นั้น
อุ๊ย
สิบแปดฟองว้าวอุ้ยข้างบนมีเพียบเลยห้องใต้หลังคาแบบขุมทรัพย์ไข่อะ
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นหน้าบ้านก็มีนะตรงใต้ต้นไม้อ่ะ
สิบเก้ายี่สิบ
ทำไมมันลื่นพี่ไม้
ซ่อนตัวที่ซ่อนตัวมีอยู่มีอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเหมือนมันจะขึ้นมามันเหมือนมันจะขึ้นมา
กิตถอย ถอย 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 ถอย
มันขึ้นมาจริงๆมันขึ้นมาจริงๆ
มันไป
ช่วยด้วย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 
ห้าวิ ทน
เร็วเร็วเร็ว
สู้
ไว้
เร็ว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 
สู้ไว้
เฮ้ยรอด
มันหลับแล้ว มันหลับแล้ว
โอ้ยโอเค
ฉันรอด ห้องนอนมันอยู่ไหนอะ
มันย้ายที่นอน
มันมันไปนอนตรงไหนเนี่ยฉันอยากรู้จริงตามเสียงไป จุ๊บแจงเจอห้องนอนมันปะ
ไม่เจออะ
ไม่เจอเหมือนกัน
อีกแปดวิมัน
แต่
นี่เปล่าน
โหมันนอน
ข้างบนไข่เพียบเลย
ะโหคือแมนชั่นมันใหญ่มากจนเราไม่รู้ว่ามันนอนห้องไหนเลยอะ
มันนอนแป๊บเดียวเองเหรอ
นอนน้อยมาก นี่สุขภาพไม่ดี
สามสิบแปด สี่สิบ
เฮ้ย
ขึ้นกับชั้นล่างนะ
<gasps> เช้าอีกแล้วเหรอ
ตื่นแล้วเหรอ ตื่นไวมาก
ชึบแอบอืม โหนี่ห้องอะไรเนี่ยห้องอะไรเนี่ยเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย ฮะเดะฮะเดะฮะเดะ
เฮ้ยมันลื่นเหรอ
ฉันได้ยินเสียง
มันลื่นกล้วยมันลื่นกล้วย
มันลื่นมันลื่นกล้วยลื่นกล้วยลื่นกล้วย
ฮะกล้วยของฉันเหรอ
ใช่
ใช่
ฮ่าสมน้ำหน้าไอ้แพ้บ้า
มันนอน นอนดิ้นอยู่หน้าตู้ผมเนี่ย
ไม่ได้กินฉันหรอก
น่าจะอยู่ด้านด้านบนนะชั้นสองปะโอเค
อืม
ปุ๊บแอบ
ถ้าเราอยากรู้ว่ามันอยู่มันนอนอยู่ที่ไหนเนี่ยเราอาจจะต้องหาห้องที่มีสัญลักษณ์แบบกวางนอนอะ
อ่า กวางนอน
ลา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 
มันลงมาแล้วบอกนะ
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มีเตียงสองชั้น
มันยังหมุนอยู่ข้างบน
มันนอนห้องนี้หรือเปล่านะ
นอนนานจังอะให้ตื่นนานจัง
นอนห้องนี้หรือเปล่ามันกำลังลงมันกำลังลงมามันกำลังลงมา โอ้โหและไอ้แพะตัวนี้คือมันอยู่เป็นนาทีอ่ะสองนาทีได้
เออ มันอยู่นานมากอะ
โอ้
อันนี้โหดนะเนี่ยตัวเนี้ย
ตื่นนานจริง
จริง
อืม
อึบ อึบ ปั๊บ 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 ปั๊บ
แต่แมนชั่นนี้มันใหญ่ไงมันอาจจะหาเราไม่เจอ
ฉันกำลังสำรวจด้านบนอยู่ว่ามันมีตรงไหนที่เป็นที่นอนของมันได้บ้าง หรือมันนอนห้องใต้หลังคาพี่กิต
ห้องหลังคา เอ้ย ตรงนี้ก็อาจจะเป็นห้องนี้ห้องนอนนี่
เฮ้ยตรงนี้หรือเปล่า
ไปขโมยไข่ไป
เฮ้ยนี่มีเตียงนอนนะแล้วเดี๋ยวเรารอดูว่าน้องนอนที่ไหน
น้องนอนไม่รับมา
น้อง
น้อง นอนที่ไหน
อีกสามสิบวิอะ
นี่ไงฉันบอกให้มานอนเลย
อุ๊ย
เฮ้ยนี่นี่มันนอนตรงนี้จริงมันนอนตรงนี้จริง
อุ๊ย เอาละ
ไหน
นี่ไงห้องที่เราที่เรามาเมื่อกี้ดูดิ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนอีก อีกสิบวิมันจะตื่นแล้ว ไป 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 ไป
โอ้ตื่นไวมาก
ว้า
แล้วมันนอนแป๊บเดียวกับมันงีบเหรอ
ย ว้ายมันแค่งีบมันแค่งีบฉันขึ้นไปข้างบนนะ
เออ
นอนหรือกระ
โอ้
ห้องใต้หลังคาห้องใต้หลังคาฉันยังสำรวจไม่หมดหรือเปล่า
พริบตาเนี่ยไวขนาดเนี้ย
<gasps> มีไข่อีกสองฟองสปอน
โอ้ย
บัฟ
เฮ้ย มันเจอใครอะ
โอโน
เจ็ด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 
เจอผมมันเจอผม
ว้าวว้าวพี่โมพี่โมเราอยู่ข้างๆนี่อยู่ข้างๆกล้วยไว้
โอโอเคโอเค
กล้วยจะปกป้องพวกเรา มันมามันมามันมา
เฮ้ย มันเจอใครอะ
มันไม่สะดุดเลยมันไม่สะดุดเลย
ไม่ปกป้องเลย ทำไมมันไม่ปกป้องเลยเข้าตู้แล้ว
ฉันแอบแล้ว <chuckles>
ทำไมมันไม่สะดุดอ่ะ
กล้วยนายเป็นในนี่ไง กล้วยแห้ง
กล้วยช้ำ
อุ๊ย
เออมัน เป็นกล้วยแห้ง
กล้วยตาก
กล้วยตาก กล้วยตาก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใคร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  แปดห้า แปดหกเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ทุกคนฉันฉันเจอไข่ตัวนี้เต็มเลยแปดเจ็ด
เฮ้ย อีกสิบสอง อีกสิบสองใบ ผมเจอนอกบ้านใบหนึ่ง
แปดแปดแปดเก้า
เอาเอ็ดแล้วเก้าสองเก้าสาม
เก้าสิบเก้าสอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมัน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 กำลัง
เร็วๆเพื่อนนะเจออีกไหม
ผมเจอไข่ทองแต่ผมยังไม่เก็บเหมือนกัน
เดินมาห้องฉัน มันกำลังเดินมาห้องฉันพี่ไม้เก็บเลยพี่ไม้เก็บเลยมันกำลังเดินมาห้องฉัน
ไข่ทองนะ ปับ
โอเ
เย
yes
เย้
ค
้
เย้ไอแพ้อ่ะสมน้ำหน้านี่ไหนเอาเอากล้วยไปฮิฮิ
เกินด้วยไข่ดก
ฮ่า
ยูฮู
ไข่แกจะไข่
ชนะแล้
ยอด
ทอดตลาด
ว
เย้
แถมอีกหนึ่ง map นะคะ map นี้เนี่ยเขาบอกว่าเราจะต้องขโมยเฟรนช์ฟรายเพราะว่าคุณแม่ของเราอ่ะไม่อยากให้พ่อกินเยอะไงแม่จะเอาไปกิน
โอ้โฮ
รู้นะ
เองมา
อุ๊ย
โอ้โฮ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังใหม่เลยนะ
มี อาหารหลากหลาย
ไม่ได้มีแค่เฟรนช์ฟรายเพื่อนขนมเต็มไปหมด
ว้าวทั้งขโมย
มีอาหารหมด
เลย
ไข่ทั้งขโมยเฟรนช์ฟรายโคตรจะเท่เลย
เลยเพื่อน มันมีขนมทุกอย่าง
มันเป็นอาหารขยะ
ดูซิว่า
เลยเพื่อน
อะ
พ่อนอนอยู่ในห้องไหนเนี่ย
พ่อครับผมขอขโมยนะค้รับ
อุ ยสวัสดีครับพ่อโอ้ยนี่ไงพ่อพ่อนอนอยู่นี่
อุ๊ย
พ่อบอกอย่ากินอาหารตอนคืน
อุ้ยพ่อนอนน้ำลายไหลน้ำลายยืดเลยอะ
เราจะกินให้หมด
ใช่พ่อ
ใช่เหรอขอดูน้ำลายพ่อหน่อยสิ
พี่แกเราไปข้างล่างกันเถอะ
ถ้าเกิดพ่อไม่รู้ผมจะกินของพ่อหมดแล้วนะพ่อ
ไหนอะ โอ้ พ่อสวัสดีครับ
พ่อคะเฟรนช์ฟรายอุ้ยนี่ไงเฟรนเอ้ยนี่ไม่ใช่เฟรนช์ฟรายนี่มันช็อกโกแลตแสดงว่าขนมทุกชนิดในบ้านหลังนี้เราต้องขโมยออกไปให้หมดเลย
โอ้จะให้พ่อกินใช่ไหมเรากินเองให้หมดเลยอย่าให้พ่อกินเฮ้ยพ่อตื่น
ว้าว อุ๊ยพ่อมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยพ่อตื่นพ่อตื่น
อุ๊ย อุ๊ยแอบในห้องนี้ดีกว่า
เฮ้ยแอบด้วยดิแอบไปมาดี
เฮ้ย สวัสดี
พ่อลงมาข้างล่างแล้วอะ
แล้วแล้วแล้วพ่อแล้วพ่อจะไม่เปิดประตูนี้หรอพี่กิต
เฮ้ยพ่อ ไม่รู้เหมือนกัน
เออพ่ออยู่ในบ้าน ฉันปิดประตูก่อน
อันตรายเกินไปนะอันตรายเกินไป
ถ้าเกิดนายเสียงดังอาจจะตื่นก็ได้
มันอยู่ไหนเนี่ยขนมฉันหายไปไหนหมดอะฮะโอ้ยช็อกโกแลตก็หายกุดยิด
พ่อขึ้นไปแล้ว ไว้
เอา
ๆ
โว้ย
เปิดประตูทำไม
เฮ้ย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 
อุ๊ยแอบ
เอือ
มีคนโดนตบตายแล้วจุ๊บแจงเป็นยังไงบ้าง
โดน
อุ๊
ฝ่ามืออรหันต์ของพ่อ
ฉันโดนพ่อตบไปเต็ม ๆ เลยอะ
น่าจะเจ็บนะ ฉันก็โดนเหมือนกัน
จริงปะเนี่ย
ไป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 
ไม่เป็นไรฉันออกแล้วอ่ะจึ๊บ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 
เอออุ้ยเจอเฟรนช์ฟรายเจอลูกอม
เฮ้ยเอ้ยอมยิ้มอมยิ้ม
มานะเพื่อน
อมยิ้มอมยิ้มเกา
ได้แล้วอมยิ้ม
อม
หมอบอกว่าพ่อห้ามกิน พ่อก็เอาไปกินอีกโอ้โฮแอบ
ใช่
จริงพ่อไม่ลดน้ำตาเลยโอ้ยเบอร์เกอร์
แม่ไว้เต็มเลย
เดี๋ยวลูกกินให้เอง
เบอร์เกอร์
อมยิ้มเกาหลีอมยิ้มเกาหลี
อืม บอกเลยว่าลูกกินจนอิ่มอ่ะพ่อไม่ได้กินแม้แต่แม้แต่หยดเดียว
จริง คุคุกกี้พ่อก็ห้ามกิน
พ่อต้องอยู่ในช่วงลดน้ำหนัก เก็บให้หมด
กิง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 
เฮ้ยในนี้มีคุกกี้โหยพวกนายพลาดไปได้ไงอืม
ข้างหน้าบ้านมีไหม
อืมยำมี่ยำมี่อร่อยจริงๆ
จริง
ไปไปดูหน้าบ้านนะ
สี่
โอ้โฮ
เฮ้ยหน้าบ้านไม่มี
สาม สองหนึ่งมาแล้วเอ้
ผมไป
ยฉันเจอแล้วว้ายฉันฉันเข้าไปในตู้ไม่ได้
สล็อต
พ่อเจอใคร
นี่ฉันเข้าไปแอบในตู้พ่อพ่อเจอจุ๊บเจงพ่อเจอจุ๊บเจง
ไม่ ๆ ๆ ๆ ฉันจะเข้าตู้ทัน
โอ้ฉันอยู่ในตู้กับข้าวอ่ะเขามองไม่เห็นนั้นแน่นอนเลยห้องน้ำ
อุ้ย พ่ออย่ามาหน้าบ้านนะ พ่อตื่นแล้ว
รู้สึกว่าห้องน้ำพ่อจะไม่ซ่อนอะไรไว้เลยนะสงสัยไม่ชอบกินของในห้องน้ำ <gasps> มาตื่นอะไรตอนนี้
<chuckles>
มาตื่นอ้ายหนีเสือป่าจระเข้หนีเสือป่าจระเข้เย้าเย้าแน่จริงก็จับให้ได้ดิพ่อแน่จริงก็จับให้ได้ดิพ่อ
ค่ะ ไม่ได้กินหรอกนะ
เขาเรียกว่าการจุกขั้นบันไดฮ่าฮ่าบัดดี
พ่อตื่น
เฮ้ย
ฮ่า
แล้ว
หาไม่เจอฉันไปหาฝั่งนู้นดีกว่าได้กลิ่นเด็กนิสัยไม่ดีไอ้หนูจุ๊บอยู่ไหนหนูจุ๊บ
ฮ่า ผมอยู่ที่ตู้ครับพ่อ
หนูจุ๊บหนูไหม หนูจุ๊บหนูไหมหนูเอวา
อยู่ในตู้ครับ
เฮ้ยตกใจ
สวัสดี
พ่อมาแล้วไปทำไม
หาตู้ให้เจอ
ไม่ทำอย่างนี้ทำไม โอ้อุตส่าห์
ไม่นะ
อีกสองวิพ่อก็จะนอนอยู่แล้ว
แล้วหนูเกิดไม่ได้อะหนูเกิดไม่ได้
โอ้โห
คนที่ไม่น่าไว้ใจที่สุด
นี่ไง
แย่มากอะ
คน มาจะจะจะแกล้งเราไงโดนเอง
เออโดนเองเลยเนี่ย
นี่ฉันดูหน้าพ่อตอนหลับเคลิ้มๆน้ำลายไหล
โอ้ เจอเฟรนช์ฟรายแล้ว
จุ๊บแจงเดี๋ยวพ่อก็ตื่นหรอกรีบไป
ฮะ อ้าว
เฮ้ยปิด
ก็อยากเห็นหน้าพ่อเหมือนกันน่ะ
โอ
ปิดตูปิ้ดตู
คือกี
เฮ้ยเหลือแล้วนะกี่ชิ้นน่ะ
เป็นไฟ
แปดสองแล้วแปดสองแล้ว
นิดเดียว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 
สองแรก
แปดหกแล้วแปดหกแล้ว
เฮ้ยพ่อตื่นแล้วพ่อตื่นแล้วปิดตู้ก่อนปิดตู้ก่อน
อ้าววันนี้พี่ใหม่
อ่าสวัสดีฉันก็นอนหลบอยู่นี่ไง
โอ้โห เฮ้ย
ขาดอีกแค่สามชิ้นครับจุ๊บแจงข้างหน้าเธอเย้
เจอแล้วเอ้า
เย้
วู้
วู้ฮู้
โอเคค่ะเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะชอบกันหรือเปล่าสำหรับการขโมยในวันนี้บอกเลยนะคะว่าสี่บ้านนี้เนี่ยก็โหดหินใช่ย่อยเลยนะแต่ว่าพวกเราก็สามารถรอดมาได้จนสำเร็จแต่ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
บ๊ายบาย
บาย